ดักไว้หลายวันแล้วไม่ได้มาเลย เราได้ก้อนน้ำมันเอง นี่เลยขึ้นจังเพื่อนๆตามข้างๆ อุ้ยอุ้ย น้ำดูเพื่อนๆ อู้น้ำเป็น ตามที่เทรนเลยข้าวไม้วะ โอ้ไม่ข้าวเพื่อนๆหน้าข้าวขาดจริงๆนะ น้ำไม่แล้ว เป็นพื้วะ ความจริงน้ำไม่แบบนี้หน้าข้าวขาด ความจริงหน้าข้าวเกินเพื่อนๆแต่ไม่ข้าวไม่น่าเชื่อ ปลาช่อนจังเลยเพื่อนๆ ไม่ข้าวไม่ข้าวไปเลยลูกนู้นกันละ ข้าวไหมวะ เป็นอาทิตย์เดียวเราไม่ได้มาดู ไม่เล่นมากกันเลยบางทีนู่นไม่รู้อะไรหรอยกัด ไม่บางทีเล่นมันเข้าไปกิน โอ้เม็ดนี่ ไม่รู้กี่ช้อนตรงนั้นเลย อะไรวะ นี่ข้าวไม้วะ อยู่ตายอยู่ตาย ไม่ข้าวลาว เอ้ยมันผันปลื้อวะ มันน่าข้าวคาดเพื่อนๆนี่ไม่น่าเชื่อเลยอย่า ไม่ข้าว มันผันปลื้อวะ ได้จมไหม อะไรได้เยอะ ดูขึ้นจังอู้ไม่เพื่อนๆดู นู่นเลยเดี๋ยวยิบยิบยิบ ไม่น่าเชื่อนู่นที่ใกล้ๆนู่น ปลาทะลิดก็จังอ่ะ เดี๋ยวขึ้น จังไม่น่าเชื่อแต่ได้ไม่ข้าววะ โอ้เพื่อนๆดูนี่เราพาไปดูดู นี่ใจมันไม่ข้าววะ ดูเนอะถึงงูหย่อนู่นที่ใกล้ๆนู่น ไอ้เพื่อนๆเลยนะ ไอ้ยามันเป็นคือวะ ไอ้ยาดูเลยเดี๋ยวขึ้น จังเลยเพื่อนๆดูอย่ายิบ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  ปลาทะลิดปลาทะลิด มีทุกปลาเลยเดี๋ยวขึ้น มีทุกปลาเพื่อนๆไม่ใช่ว่ามีแต่ ปลาช่อนปลาทะลิดปลาดุกปลาโม่ตัวขาดแต่มานะ ไม่น่าเชื่อเดี๋ยว นี่ข้าวไม้วะ ดักไว้หนึ่งเจ้า มันปลาได้ตายอ่ะมันเหลืออะไรกิน จมไม่ทำดิบจ้า ไม่เข้า ลูกนี้ก็ไม่เข้าเหมือนกัน ไอ้ยา มันพันพรือวะ ธรรมดาหน้าขาวขาดปลา คนก็ตกครันดู พันพรือวะ ก้อนนู้นเราดักไปแล้วเพื่อนๆ ไม่ได้ แต่วันนี้เรามาแลใหม่แล้ว ว่ามันอีเข้าไม่เข้า คนตกหัวรุ่ง คนตกหนักเลยหัวรุ่งกัน แต่ว่าปลาอีเข้าไม่เข้าก็เราไปลุ้นพร้อมๆ กันเลย ไปเลยครับเพื่อนๆ คนตกจังแต่คืน ทุกเลย หลายวันเลยเพื่อนๆ มาดูไม่ได้ เรามาดูใหม่ละ พอเราดักไว้แบบนี้ครับ เรามาแลนี่เราเอาเดี๋ยวดีว่า เห็นว่าปลามันมากๆ เลย มันอีเข้าไม่เข้าแต่ว่าเนี่ย เราก็มาแลกัน ไอ้นี่น้ำใสจัง อุ้ยยะ โอ้โห ลึก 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 อุ้ยยะ อ้าย เปียก เปียก นี่หนึ่งจาน โอ้ โอ้ อันนี้ปลาช่อนกับปลาหมอ อันนี้ปลาช่อนตวง ปลาหมอ ปลาหมอ ตัวไม่ใหญ่ เฮ้ย หัวลอกเม็ด ปลาช่อน หัวลอกเม็ดเลยมันดันไทย เอา ไปเลยลูกนู้นต่อละ เข้ามาเห็นน้ำใสๆ โอ้ เข้า เข้า เป็นเข้า ไหนวะ เห็นแวบๆ เลย เอี้ย โอ้ย โอ้ยยา โอ้ย ปลาช่อนสามตัวเลยวะเนี่ย โอ้ยยา ไม่น่าเชื่อ ไม่น่าเชื่อ สามตัวเลยจ้ะ อุ้ย ลอกไม่ได้วะ แท้ อุ้ยยา สามตัวเลยปะเนี่ย ลูกกัด นี่นะ จากคนตกแต่คืน ไปเลยลูกนู้นกันแล้ว แห้งขัด คนตกให้ดินบ่ได้จุ่มจ้ำมั่งเบิดเบิด ลูกนี้ปลามังไม้ ไอ้นี่เฮก เล่นรอยข้าว แต่ว่าเฮกอะเฮกไม่ปื้อเราได้อาทองชันหมดเลย ไม่ปื้อเราได้อาทองชัน ก็เลยสภาพพุทธเลย ปลาสามฟุต เพื่อนๆดู ปลาสามฟุตแต่ตัวใหญ่นะ ก็ขีดเนียนพันเลย พอเราเลยมาเทเดเพื่อนๆแต่ว่าโดนขัด ถึงคนตกนักแต่คืนก็ ที่ป่านี้โรนอย่างโรนขาดเลยไม่น่าเชื่อเพื่อนๆนะ นี่เพื่อนๆดูได้นี่เราให้เพื่อนๆดูกัน เพื่อปรับเนี่ยได้ปลาชนนานจังไงนะที่ว่าเราบรรดาที่ว่าเราว่าปลานี่ เราไม่ได้ก็ไม่ค่อยได้ปลาช้อนเลยได้แต่ปลาอื่นไปแต่เคสนี้เราไปเลยใช่ เนี่ยก็ได้ปลาช้อนได้ตัวใหญ่ตัวแล้วก็ตัวรองลงมา3ตัวก็จัดว่าได้เพื่อดักสักก็ได้โรน ตัวใหญ่โตตัวนี้ ไม่น่าเชื่อเนี่ยพอได้เก่งแล้ว ได้ที่ตัวก็จัดว่าเก่งใหญ่เลยเล่นไงมันนั่นไม่เอากับข้าวแล้วเผื่อเด้อเนี่ยอย่าลืม เดี๋ยวข้อตัว ไปเก็บชมก่อนนะ